แฟนคลับเผยนิสัยที่เจอกับตัวหลังพบน้องแอลบิเกล ชมพู่ แม้จะบุตรสามแล้วแต่บอกเลยค่ะว่ายังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตาแถมงานปังมากๆอีกด้วยอย่างชมพู่ อารยา ซึ่งแม่ชมนั้นยังคงรับงานในวงการบันเทิงและมีผลงานโดดเด่นมากมายด้วยความที่เธอเป็นซุปตาแถวหน้าเมืองไทยมีโอกาสร่วมงานกับวงการบันเทิงต่างประเทศมากมายล่าสุดแม่ชมต้องเดินทางไปปารีสนานเจ็ดวันแม่ชมก็มีความคิดถึงบุตรบุตรเป็นการจากบุตรครั้งแรกแล้วรู้สึกสะเทือนใจเพราะตลอดเวลาช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยได้ห่างกับบุตรบุตรเลยดูแลและเลี้ยงดูบุตรบุตรตลอดช่วงที่ไปปารีสก็ได้ plan กิจกรรมไว้ให้บุตรบุตรมีพี่เลี้ยงและคุณยายช่วยเลี้ยงดูอีกทั้งก่อนจะไปปารีสนั้นน้องเกลได้เดินทางไปส่งแม่ชมพู่ขึ้นเครื่องและภาพถ่ายนี้เป็นภาพที่แม่ชมนั้นกำลังอุ้มน้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับแซวว่าหลังจากนี้พี่พายุจะเป็นคนเลี้ยงน้องเกลเองและล่าสุดหลังจากที่ชมพู่ อารยาน็อตวิสรุตแต่งงานมีทายาทด้วยกันสามคนได้แก่น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลซึ่งต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้วตอนนี้เหล่าพี่ป้านาอาก็เทใจไปให้บุตรบุตรทั้งสามคนของชมพู่ อารยากันเพียบเรียกได้ว่าหากคุณแม่หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพของบุตรบุตรให้ได้เห็นก็จะมีชาวเน็ตเข้าไปทวงถามเฝ้ารอทุกวันโดยเฉพาะตอนนี้บุตรสาวคนสวยน้องแอนบิเกลที่เพิ่งคลอดออกมาต้องบอกเลยว่าทำเอาคนหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกทั้งทางด้านชมพู่ อารยายังบอกอีกว่าตั้งแต่มีน้องเกลมาในบ้านทุกคนก็ดูตัวเล็กตัวน้อยลงล่าสุดได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งออกมาโพสต์คลิปของน้องเอมบิเกลขณะที่กำลังอยู่บนรถโดยทางด้านแม่ชมพู่ได้เปิดกระจกให้น้องเอมบิเกลได้ทักทายซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเอมบิเกลก็น่ารักอารมณ์ดียิ้มแย้มสุดๆแถมเป็นกันเองมากๆไม่ถือตัวเลยงานนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักทั้งครอบครัวเลยจ้าซึ่งคลิปนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับที่เห็นคลิปต่างกดไลค์และชื่นชมความเป็นกันเองของครอบครัวนี้จำนวนมากนับวันก็ยิ่งโตเป็นสาวสวยเชื่อได้เลยว่าหากโตมาคงครบเครื่องไม่แพ้คุณแม่ชมพู่ อารยาและพี่ชายอย่างสายฟ้าและพายุแน่นอน